ที่หลักๆก็มีแค่ กินนมนะฮะอาบน้ำแล้วก็แบบเปลี่ยนแพมเพิร์สประมาณเนี้ยครับ
เห่อไหมคะตอนนี้
เห่อเห่อมากครับ <laughs> ก็มันเหมือนกับว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น่ารักน่ารักขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาในบ้านนะเนาะเราก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนก็อยู่บ้านซะส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยครับ
สรุปแล้วก็ให้ชื่อน้องทีเจไปเลย
ใช่ คือตอนแรกคิดว่าชื่อ TJ แหละ เพราะว่ามาจาก T Junior ก็คิดว่า เอ๊ะ หรือถ้าตั้งชื่อจริงได้ ก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้อะไรเงี้ย พอชื่อจริงมา เอ๊ะ เราก็ใช้ TJ ไปเลยดีกว่า เพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มคุ้นแล้ว TJ ก็บอกน่ารักดีครับ
เหนื่อยไหมคะเป็นคุณพ่อมือใหม่
ก็ต้องปรับชีวิตเรื่องเวลานอนนิดนึงครับตามที่ทุกคนเขาเตือนๆกันมาเนาะจากที่แบบเราได้นอนเต็มๆช่วงแบบเรานอนแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบมีนอนเก็บชั่วโมงบ้าง ระหว่างลูกนอนแล้วก็แอบแอบงีบบ้างอะไรเงี้ยนะครับแบบบางทีก่อนไปร้องเพลงก็ทำไมมันง่วงจังวะ <laughs> อะไรเงี้ยก็แอบแอบหลับแป๊บนึงแล้วก็สักพักก็ออกไปเล่นคอนเสิร์ตครับ
เวลาไปทัวร์ต่างจังหวัดอะไรนี้มีแอบคิดถึงลูก
ก็ FaceTime ตลอดนะครับ จะ FaceTime หาแนทตลอด แล้วก็ขอดูหน้าลูกหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเออแอะเออแอะตอนนี้กำลังน่ารักมาก ไปดูในรูปใน IG ได้ครับ
แต่เราก็รับงานบ่อยๆ เราอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่กับเขามากเท่าไหร่
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีด้วยที่ศิลปินจะมี งานค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วย แล้วก็ มันเป็นช่วงที่ jetset'er ปล่อยซิงเกิลใหม่ด้วยทีนี้ยิ่งคูณ2เลยมีงานโปรโมทเข้ามาด้วยก็เราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางภรรยาผมแนทก็ต้องดูแลคนเดียวอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่มีคุณพ่อคุณแม่ผมด้วยและคุณแม่ของแนทด้วยมาอยู่ที่บ้าน คือเรารวมทุกคนมาอยู่บ้านเดียวกันเลยทำห้องให้ทุกคนอยู่ เพราะฉะนั้นก็มันก็เบาแรงไปหน่อยครับเวลาที่แบบตัวแนทเขาอยากจะเข้าห้องน้ำกินข้าวก็จะมีคนมาคอยผลัดกันอุ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
ใช่เป็นครอบครัวใหญ่เลยครับ
มีพี่ๆน้องๆศิลปินคนไหนแบบไปเยี่ยมหลานบ้างไหมคะ
ก็มีไปหลายคนมี jetset'er มาแล้วแน่นอน แล้วก็มีเนี่ยพี่เป๊ก zeal ก็มาแล้วนะครับ ก็อีกหลาย ๆ คนเนี่ยก็นัดกันมา
มีใครเห่อหลานเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs> ของวงอะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นพี่โอนะครับ คือพี่โอ jetset'er เนี่ยมือกีตาร์ของเราเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นสักขีพยานร่วมตอนเกิดเลย คือออกจากห้องมาปุ๊บเนี่ยคือเขาเจอพร้อมผมเลย นึกว่าสามีภรรยากันเนี่ยงงอยู่
เป็นพ่อคนที่สองไปเลย
<laughs> ใช่ครับ ก็แบบถ่ายรูปส่งให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มีเพลงซิงเกิลใหม่เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็ซิงเกิลใหม่ตอนนี้ก็ถือว่า มันเป็นกระแสตอบรับที่น่าจะดีมากที่สุดของ jetset'er เลยเท่าที่ผ่านมานะครับชื่อเพลงว่าเธอเก่ง คือมันอาจจะเป็นเพลงช้าที่โดนใจคนฟังนะเพราะว่าความรู้สึกที่เราไม่ลืมใครเรายังจำคนคนนั้นได้ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วคนคนนั้นนะครับแบบคนที่เรียกว่าขึ้นหิ้งอ่ะว่างั้นเถอะยังไงเราก็ไม่ลืมเขาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้น่าจะโดนใจคนฟังมากก็เลยยอดวิวตอนนี้ไปได้สวยมากใกล้ๆจะ10 ล้านแล้วครับ
MV ก็แบบดราม่ามากๆมีฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เป็นตามเนื้อเรื่องราวอะครับ คือต้องชมนักแสดงด้วยทั้งพระเอกนางเอกก็โอ้เล่นได้สมบทบาทมาก คือมันฉากที่ฝนตกเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะใช้ฝนน้ำฝนรดน้ำด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เรียกได้ว่าตัวเปื่อยกันไปเลย <laughs> พระเอกเรา
หายเหนื่อยไหมคะเพราะเพลงติดหู MV ก็โดนใจอะไร
ก็ดีใจครับ ก็ตอนนี้รู้สึกเป็นน่าจะเป็นช่วงที่ดีของชีวิตช่วงหนึ่งนะครับ ได้ลูกชายด้วยแล้วก็เพลงกำลังน่าจะกำลังมานะ
อะไรก็ดีทุกอย่างก็ดีแล้วแทนจะมีคนที่สองนะคะพี่
<laughs> ครับ คนที่สองน่าจะพักสักแป๊บหนึ่งครับ แต่คิดว่ามีแน่นอน เราอยากก็ตอนนี้มีพี่ชายแล้วอยากจะได้น้องสาว อยากจะได้ไม่เหงาเนอะเขาจะได้มีเพื่อนเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุยกับฝ่ายผู้หญิงเขาหรือยัง
ก็ คือฝ่ายผู้หญิงนี่อยากมี3คนเลย ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนก็ได้ ถ้าเกิด2แล้วถ้าเกิดไหวก็เอาว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จะมีแต่งเพลงให้น้องหน่อยไหมคะ
ก็จริงๆก็พยายามแต่งอยู่ครับ แต่มันยังไม่ว่างแต่งเท่าไหร่ช่วงนี้ <laughs> รู้สึกหน้าที่หลักจะเป็น คือถ้าเกิดผมไม่ได้ทำธุระส่วนตัวก็จะเป็นเรื่องอยู่กับลูกตลอดเลย แต่ก็มีแน่นอนสำหรับเพลงของลูกครับ
จะมีโอกาสได้ฟังกันเมื่อไหร่ยังไงดีคะ
มีแน่นอน เดี๋ยวจะแอบบอกใน Instagram แล้วกัน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ